หยิกไหล่กลางงานหน้าออกถึงกับฝืนยิ้ม ย้อนเล่าใหม่ดาวิกา หลังน้องเดมี่ทำขนาดนี้คาดเห็นสิ่งนี้ติดที่แขน ใหม่ดาวิกาคาดสาเหตุน้องเดมี่เอามือหยิกไหล่เล่าโมเมนต์น้องเล็งมาก่อนแล้วน่าจะเห็นสิ่งนี้ติดอยู่ที่แขนคงหวังดีพยายามจะหยิกออกให้กลายเป็นโมเมนต์ไวรัลชวนยิ้มเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากที่ใหม่ดาวิกาไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์อวตาร The Way of Water อวตารวิถีแห่งสายน้ำโดยระหว่างที่ยืนถ่ายรูปหมู่จู่ๆก็มีมือเล็กๆจับหมับมาหยิกเข้าที่ไหล่ของเจ้าตัวแต่ใหม่เพิ่งไปฉีดบาดทะยักมาถึงกับฝืนยิ้มเลยทีเดียวซึ่งมือน้อยๆนั้นก็ไม่ใช่ของใครที่ไหนแต่เป็นของน้องเดมี่ลูกสาวของคุณแม่ลิเดียกับคุณพ่อแมทธิวนั่นเองจนคนแซวว่าน้องคงหมั่นเคี้ยวล่าสุดโลกออนไลน์มีการเผยช่วงหนึ่งของไลฟ์ที่ใหม่ดาวิกาพูดถึงวันที่เจอกับน้องเดมี่โดยเจ้าตัวเล่าว่าวันนั้นน้องมีการมองมาก่อนเหมือนเล็งเป้าหมายเอาไว้น้องคงเห็นสิ่งหนึ่งที่อยู่บนแขนเพราะตนมีฝาอยู่บริเวณไหล่น้องเดมี่อาจจะรู้สึกว่ามีอะไรดำๆติดอยู่ตรงไหล่ก็เลยพยายามจะหยิกออกให้ดูเหมือนหยิกแต่คือหยิบไฝออกใหม่กำลังพยายามคิดว่าน้องเดมี่ทำไมถึงหยิกเพราะว่าน้องพยายามหยิบหลายรอบมากถ้าดูในคลิปแล้วมันหยิบไม่ออกทำเอาชาวเน็ตไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีซึ่งหลายคนก็คิดว่าถ้าน้องไม่ได้หยิบไฝออกก็คงหมั่นเคี้ยวพี่ดาวิเลยหยอกด้วยการหยิกสักหน่อยพี่ใหม่ก็น่ารักสักขนาดนี้